สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับวันที่ ยี่สิบสอง วันพฤหัสนะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่นะครับก็มาพูดถึงด้านแนวทางของ อาม่านะครับบอกก็ต้องขอขอบคุณอาม่านะครับที่ ยังไม่ลืมนะครับงวดที่แล้วอาม่าฝากขอโทษนะฝากขอโทษมาด้วยนะครับฝากขอโทษทุกคนทุกท่านด้วยว่า พลาดไปนิดนึงนะครับไม่รู้ว่านิดหรือเปล่าเนาะนะครับมาดูกันนะครับ งวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนนะครับ ต้องขออภัยพอดีเอาออกมาแล้วก็ไม่ได้เอาเข้าไปคืน อ่า สิบหกพฤษภานะครับสิบหกพฤษภา นี่ของอาม่า แบบนี้นะแบบนี้ อ่ะของอาม่าก็รู้สึกว่าอ่า เข้า งวดหลุดงวดเข้างวด หลุด อ่าเข้างวดเข้าสองงวดติด อ่าแล้วก็มาหลุดนะนะครับแล้วมาหลุดงวดที่ผ่านมานะครับอ่ะมาดูกันว่า รอบนี้ เป็นอย่างไรเนาะนะครับเดี๋ยวจะขอขึ้นกระดานดีกว่านะเราจะได้มองกันทีเดียวชัดๆไปเลยนะครับมาดูนะครับว่ามาให้ตัวไหนมานะครับจะได้จดให้ทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ มาดูของอาม่านะครับแม่นะครับมีตัวใดนะครับอ่ะนะครับอาม่าเดี๋ยวจะเขียนขึ้นป้ายนะครับแม่นะครับรู้สึกว่า ถอยป้ายมาใหม่ต้องใช้ป้ายสักนิดหนึ่งครับ อ่ะ วันที่หนึ่งนะครับที่หนึ่ง อ่า มิถุนายนนะครับมิถุนายนนะครับที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ของอาม่านะครับ นี่อาม่านะครับที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับอาม่าเด่นนะครับอาม่าเด่น มองเห็นไหม มองเห็นไหม อาม่าเด่น แปดนะครับอาม่าเด่นแปด เด่นแปดนะครับ จับ นะจับมาให้นะครับจับมานะครับก็คือศูนย์แปด แปดสี่ ครับแล้วก็ ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ แล้วก็ แปดเก้า ศูนย์เก้า ก็ แปดสาม อ่านะครับแปดสามมองเห็นไหมมองเห็นเนาะนะครับอ่ะมองเห็นนะนะครับมองเห็นกันนะนะครับ แปดสามแล้วก็ตัวที่อามา ตัวกันนะตัวกันเดี๋ยวผมขอเขียนตัวกันไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวกันไว้ตรงนี้นะครับกัน การมี หนึ่งห้า กับ แปดแปด กันหนึ่งห้ากับแปดแปดนะกันหนึ่งห้ากับแปดแปดเห็นกันชัดหรือเปล่า ชัดไหมไม่ชัดชัดหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอาเอา เอาสีแดงก็ได้เนาะนะครับเอาสีแดงก็ได้นะครับ เอาสีแดงก็ได้ <laughs> อ่ะที่หนึ่งนะครับมองเห็นไหมเดี๋ยวผมจะขอมองมองไปที่ป้ายด้วย หนึ่งมิถุนายนนะครับมิถุนา อาม่า นะมาม่า เด่นที่แปดนะเด่นที่แปดเด่นที่แปดนี่นะครับ มีศูนย์แปด แปดสี่ ศูนย์สี่ แปดเก้า ศูนย์เก้า แปดสาม อ่าแล้วก็ตัวการนะหนึ่งห้า กับแปดแปด นะฮะ อันนี้นะครับเป็นของอาม่านะครับเป็นของอาม่านะครับใครชื่นชอบนะของอาม่าก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับกับวันที่อ่า หนึ่งมิถุนาเนี่ยนะครับนักเรียนนะตั้งใจเรียนกันนิดนึงนะนะครับเดี๋ยวอ่า หาว่าเอ๊มองไม่เห็นกันอีกนะอาม่านะ ก็ถือว่างวดหลุดงวดนะครับแต่ว่า ปีนี้ ปีนี้หนึ่ง เข้าวันหนึ่งมา สอง เข้ามา สาม เข้ามาสามงวด ห้างวดนะห้างวด ห้างวดครับที่เข้าเนาะนะครับของอาม่านะครับอ่ะนะครับก็ลองเอาพิจารณากันดูแล้วกันเนาะครับกับแนวทางของอาม่าตามนี้ใครดูไม่ทันเดี๋ยวรอ รอบต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมเนาะนะครับวันนี้ผมประวัติประวินนับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเนาะนะครับกับการกดติดตามอาม่านะครับแม่นะครับก็ต้องขอขอบคุณขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกับ ชุดของอาม่าแล้วกันเนาะวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับมองไปที่แปดเด่นแปดนะครับเด่นแปดก็จะมีกี่ตัวเนาะนะครับก็มีแปด แปด แปดแปดศูนย์แปดสี่แปดเก้าแปดสามนะ แปดเก้าแปดสามเด่นไปที่แปด แปด เก้าแปดสามหนึ่งถ้าเด่นที่แปดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เด่นที่แปดประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้นอกนั้นก็แบบนี้ อ่ะเอาไปพิจารณาแล้วกันเนาะบ๊ายบาย